กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมแล้วก็อยู่ผมนะ เกมใหม่ล่าสุดนะจัดทีมต่อสู้ store นอกงานดีภาพสวยมากนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะตอนนี้ www เว็บไซต์นะ Facebook ตามนี้เลยครับไปดูได้เลยนะครับสำหรับ Facebook หลักเว็บไซต์หลักของเรานะแล้วก็ไลน์หลักของเรานะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยนะฮะต้องโอท็อปอัพแล้วก็วันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ Black Clover ร้านเรารับเติมด้วยนะฮะยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะ มาดูเกมนี้ครับผมแม่งโคตรน่าเล่นเลย ภาษาจีนนะครับผมแต่ว่าโคตรน่าเล่นเลยนะฮะ เนี่ยเลือกชายหญิงนะเราก็เลือกผู้ชายนะ ก็ตั้งชื่อไปนะ นี่ฮะ เรียบร้อย เป็นเกมจีนเกมแรกที่ตั้งชื่อภาษาอังกฤษได้เต็มชื่อช่องผมเนาะปกติต้องตัดตัว E ออกนะฮะ ไม่ต้องดู cutscene นะฮะ นี่นะฮะ น่าจะมีภาษาอังกฤษนะแม่งโคตรเท่นะฮะ เนี่ยตัวเราก็จะเป็นตัวหลักอยู่ด้านหลังเป็นแม่ทัพนะฮะ นี่เราจะมีเหล่าสาวๆมาคอย ปกป้องนะฮะ นี่ถ้าไม่ตายใหญ่ท่าแรกอยู่ทางซ้ายมือล่างนะฮะ ตอนนี้ยังคูณหนึ่งอยู่ ตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครแจกนะนี่ใช้ท่าไม่ตายแล้วนะผม ใครที่ไม่ติดเรื่องภาษานะชอบเกม store นอกนะฮะ จัดได้เลยครับผม สายขี้เบื่อนะฮะ พอ turn-based อย่างเงี้ยไม่ยากหรอกนะ แปล skill นิดเดียวเองนะหรือไม่ก็ดูเอาแล้วกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง แค่ดูก็รู้แล้วว่ามันเก่งไม่เก่งเนาะ อันแน่นะฮะดีเจนะผม <laughs> เหมือนเปิดบูธดีเจนะฮะ นะครับ 1-2 นะฮะจัดไปต่อนะฮะ ทำดีดีนะฮะเกมงานดีแบบนี้ นะผม คูณ2มาแล้วครับผม ไวจัดเลยตอนนี้ เดี๋ยว auto ยังไม่เปิดนะฮะ อันนี้สายแท้งนะอันนั้นสายดาบนะ เฮ้ยตัวหลักเราตีได้ด้วยเว้ย <laughs> นี่ฮะแล้วก็ใช้ skill อ่ะ ทำไมมันยังไม่ใช้วะ ที่ผมกดใช้ไม่ใช้วะ เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ติดภาษาเนี่ยเกมมันก็จะมาเสิร์ฟ เรื่อยๆนะฮะกดติดตามไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนช่องผมนะฮะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆแล้วก็เวลาลงคลิปใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดว่ามีเกมอะไรใหม่ๆทางช่องบ้างนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะฮะ นี่ฮะมาแล้วเกียวอะไรกัน ไปเยี่ยงเนี่ย โอ้ถ้าไม่ตายแม่งแรงนะ โอเคนะฮะ อย่าบอกได้ตัวนี้นะ ตกใจหมด นึกว่าจะใจดีนะฮะแจกฟรีตัวเทพอะไรเงี้ย ฮะมาเปิดกระชาแล้วครับผมจบด่านนี้ หนึ่งใบฟรีน่าจะเป็นใบกระจอกนะครับผม น่าจะเป็นใบกาก ได้ตัวม่วงนะครับผม4 skill มีร่มอยู่ด้านหลังด้วย <laughs> อะไรจะเท่ขนาดนั้นนะ ผมว่าไอ้ตัวนี้น่าจะได้ทุกคนดูทรงนะ แล้วก็ใส่ตัวละครลงไปนะ ธาตุไม้ โอเค ต่อไป1-4เดี๋ยวเล่นให้จบ1-10เลยนะว่ามันมีอะไรแจกบ้าง มีเผาดินไฟ แล้วก็สีเขียวนะฮะ แต่เขียวถ้าไม่ตายจะเป็นเป้าเดียวอะ ไปเยี่ยงเนี่ยบูธ ดีเจครับเปิดเสียง อุ้ยอันนี้แรงนะล่มตี200กว่า ก็แจกตัวดีอยู่นะแต่ว่ายังไม่มีตัวฮิวนี่โอ้ อย่าบอกแจกตัวนี้นะ <laughs> sniper ด้วยนะ เอาครับ ก็ยังไม่ถึงด่าน10เอาให้จบด่านหนึ่งเลยนะครับผม ไอตัวล่มตีแรงนะเนี่ย ไปเยี่ยงถ้าไม่ตายนะ เนี่ยตัวล่มมันอาจจะไม่ค่อยแรงมากเอ้ยไม่ใช่ ยังไม่ได้ ulti นะแต่ว่ามันก็ตีแรงนะ คอยดูนะ เนี่ยยังไม่ถึง ulti เลยเห็นไหม ศัตรูตายก่อนตลอดเลย ไปต่อครับ 1-6 นะฮะ เจอบอสหรือยัง นี่อาจจะเจอบอสแล้ว เนี่ยแรงนะไอตัวล่มใหม่เนี่ยตัวเนี่ย ล่างจอสุดเนี่ย มันล็อกได้ไหม ล็อกตัวแล้วล็อกตัวไม่ได้ว่ะ มันจะตีเองของมันนะผม อ่ะได้โชว์ฝีมือไหม ไม่ได้โชว์นี่ไง อ๋อ ulti heal โอ้โหสัมพอมันตีแรงจัด จบด่าน2-1นะฮะ เอ้ยตะกี้จบด่าน1แล้วอันนี้ด่าน2-1มันฮิวแล้วมันไม่ใช่ฮิวอย่างเดียวมันสุ่ม buff บนหัวด้วยเห็นไหม อันนั้นได้โล่อันนี้ได้อะไรไม่รู้อันนั้นได้ดาบ อย่างแจ่มตัวนี้ ไปดูนะว่า จะได้ใช้ท่าไม่ตายไหม นี่ แม้ ฮิว โอ้มีฮิวมีบัฟเนี่ย แจ๋ว เอาแล้วครับผมแจกอะไรไหมตอนนี้ <laughs> มาถึงนี่แล้วยังไม่แจกอะไรอีกเหรอ นี่ฮะ detail รูปดาบนะฮะ ให้อัพ นะอัพตัวละครเลเวล อันนี้ก็เป็นอัพขั้นขอบนะฮะบวก1นะฮะ status ก็จะเพิ่มขึ้น ฝั่งขวาเป็น skill นะฮะ อ๋อเอาจิ๊กซอว์ตัวซ้ำเอามาอัพได้เป็นอัพดาวขึ้นได้นะฮะ ก็ประมาณนี้อัพให้เห็นเนาะแล้วก็ open อ้าวเล่นต่อไม่แจกอะไรเลยเหรอ อย่างวะ ลองดูก่อนนะฮะ นี่เราอัพมาใหม่แล้วนะดีเจจะแรงขึ้นนะฮะ ตัวหลักเราไม่โคตรกากแต่ว่าเท่จัดนะฮะ อุ้ยอัพมาใหม่ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ โอเคมีอะไรสอนแถมอีกไหม เงียบกิ๊บเลย เราต้องมาอัพเองนะผมเนี่ย10แล้ว อัพขอบขึ้นนะฮะ อันนี้ก็ต้อง10เหมือนกัน อันนี้ก็ต้อง10แล้วก็อัพขอบขึ้นนะฮะ ได้แค่นี้เนี่ย อันนี้ก็ ยังไม่มีตำแหน่ง ยังไม่เปิดเนาะ เฮ้ย อ๋อ นี่มันสอนจัดตำแหน่งทีมนะฮะ อันนี้ก็ จัดตำแหน่งสอนทีม อันนี้รางวัลนะฮะ กดไลค์จะได้ของนะผมเนาะ แล้วก็อันนี้ เติมครั้งแรก อันนี้ แม็กคืออะไรวะ ของเหรอ ก็ถือว่าเป็นงานดีเกมหนึ่งนะฮะ นี่รับไปนะฮะ ครั้งแรก ล็อกอิน อ๋อนี่ Facebook ไป เม้น Facebook นะฮะ จะได้ของรางวัล ประมาณนั้น ง่ายๆ ไหมแค่กดไปเฉยๆก็ได้ของแล้ว ไม่ต้องไปเม้นอะไรมากนะ แล้วก็มีอยู่แค่นี้ กาชาก็ไม่แถมเลยนะ ในซองจดหมายก็ไม่มี มีอยู่3ใบเองนะครับผม เปิดให้ดู3ใบ อย่าบอกนะได้ตัวทอง เฮ้ย ใบเดียวก็เสียวได้นะ ดาบซามูไรด้วยโคตรเท่นะ พอเลย <laughs> อะไรวะ งง เอาออกเลยตัวนี้ ตัวแท้ง มีสายสัมพันธ์ด้วย นี่ เปิดไปเดียวได้ SR เลยครับผม อะไรจะโหดปานนั้นวะ ทำไมมันกินอันนี้ไม่ได้ อ่ะลุยครับผม โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นว่าใบเดียวนะโคตรหมาน แล้วเท่ด้วยนะไม่ใช่อะไรไม่ใช่ว่าไม่เท่ สาย damage ด้วยโอ้โหอย่างแรง 1,300 คือเอาตัวละครมาใส่มันก็เชื่อมเลเวลเก่าเลยครับผม โอ้โหดาบแม่งโคตรเท่นะแรงด้วย โคตรฟุกอ่ะเปิดไปเดียวได้เลยนะ ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีจากทีมต่อสู้โอเคเลยนะ ดูดิ เพลินนะฮะ อยากเห็นท่าไม่ตายมันไง เดี๋ยวให้จบด่านบอสเลย <laughs> เพลินจัดนะฮะ ลองมาเล่นดูครับไม่ยากครับ แม่งเปิดตัวละครโป๊ะเดียวมาเลย ดาบแบบ เหมือนแบบไฮโซด้วยนะ เอาละครับบอสเป็น sniper นะฮะ ใช่ไหม อย่างนี้ต้องอัด จบด่าน2ต้องแจกแล้วมั้งเนี่ย เอาละฮะ จะได้เห็นไหมครับผมถ้าไม่ตายโอ้โหฟันโคตรแรง นี่แค่เลเวล10นะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยเลย ได้ใบเดียว <laughs> อะไรจะขนาดนั้น ลงได้4ตัวแล้วตอนนี้ก็เอาตัวนี้ลงมาแทน ขนาดนี้แหละ ลงตัวใหม่มาแทนก็ต้องอัพนะฮะเหมือนกัน โอเคนะฮะ เฮ้ยให้เปิดอีกแล้วเหรอ โอ้ตัวกาก อ้าวได้ตัวม่วงตัวนี้อีก ไม่ได้แล้วได้ตัวทองมาตัวเดียวนะฮะ โคตรฟุกของผม เอ้ากดผิด นี่อยู่นี่นะโอเพน ด่าน3ก็ไม่ยากครับเลเวล10แม่งก็ผ่านสบายเลยเนี่ย โอ้โห คนละฉับสองฉับแม่งตายห่าหมดนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะฮะก็เอาเป็นว่าให้เพื่อนเล่นสนุกสนุกแล้วกันเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนฝากร้านเติมเกมท็อปอัพด้วยครับสวัสดีครับผม